เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาด้านเนิน745ตสาตำบลดมปดิอ์อําเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีถึงแม้ว่าจะมีการพูดคุยจะมีการเจรจาแต่ว่าทางฝากฝ่ายของกัมพูชาก็ยืนยันนั่งยันนอนยันบอกว่าจะไม่ถอนกำลังทางทหารออกจากบริเวณพื้นที่ช่องบกเป็นเด็ดขาดไว้อย่างงนะครับซึ่งทางฝ่ายของกัมพูชา โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก,ก็คือฮุนมาเนตแล้วก็ทางฮุนเซนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าพื้นที่ช่องบกเนี่ยมันเป็นของเขาว่าอย่างนั้นในเมื่อว่าช่องบกมันเป็นของเขาเขาย่อมมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในพื้นที่นะครับจากนั้นทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของฝ่ายไทยในภูมิธรรมเวชชยชัยนะครับก็ได้เดินทางเข้าไปในพื้นที่ช่องบก หลังจากที่ได้รับรายงานจากแม่ทัพภาคที่สองก็คือท่านพลโทบุญสินพาดกลางนะครับบอกว่าทหารของกัมพูชาเนี่ยรุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามามากกว่า200เมตรนะครับจากนั้นทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ออกมานะครับออกมาแถลงข่าวบอกว่าจากภาพที่ได้เห็นได้รับรายงานจากผู้จาัดก,การกองทัพภาคที่สองเนี่ยนะครับก็ชี้ชัดได้ว่าทางฝากฝ่ายของ กองกำลังทาหารขมีนหรือว่ากัมพูชาเนี่ยเขารุกอนณาเขตประเทศไทยเข้ามา200เมตรจริงๆว่ายัางนั้นแต่ว่าเขารุกเข้ามาในพื้นที่ทับซ้อนซึ่งยังไม่มีการปักปันแบ่งเขตแดนที่ชัดเจนนะครับจากนั้นก็ทําให้โลกโซเชียลเนี่ยร้อนระอ,อุขึ้นมาในทันทีทันใดนะครับทัวก็ได้ไปลงที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในภูมิธรรมเวชยชัยนะครับจากนั้นในวันต่อมา ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้เดินทางไปพบกับผู้นํารัฐบาลแล้วก็ผู้นําทางทหารของกัมพูชาที่จังหวัดสะแก้วนะครับก็คือในพื้นที่อําเภออารัญญประเทศนะครับแต่ว่าการพูดคุยการเจรจาดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยรู้เรื่องมากนักนะครับในระหว่างเดียวกันทางฝั่งของผู้วิชาการทหารสูงสุดก็คือท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนพักดีก็ได้เรียกประชุมผู้นําเหล่าทัพก็คือผู้ัญชารารทหารบุกผู้บัญจารารทหารอากาศ ผู้าการฐานเรือนะครับก็มีการประชุมมีการปิดห้องประชุมกันนะครับสถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะร้อนแรงไม่แน่ใจว่าทางผู้าการทหารสูงสุดและผู้นาเหล่าทัพเนี่ยเขาจะมีการพูดคุยจะเจรจารในสิ่งใดกันแน่แต่ที่แน่นอนชัดเจนนะครับตื่นเช้าขึ้นมาทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านก็ได้มาพลิกลิ้นบอกว่าพร้อมที่จะสนับสนุนกองกำลังทหารของฝ่ายไทยร่วมรบกับกัมพูชา แล้วก็ไม่ให้ทหารของกัมพูชาเนี่ยนะครับลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยนะครับสถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียดพอสมควรนะครับส่วนภาคประชาชนว่ายังไงขณะนี้ภาคประชาชนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ในพื้นที่17จังหวัดภาคอีสานแล้วก็อีกหลายพื้นที่นะครับก็ได้มีการนําสิ่งของอุปภโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งเข้าไปส่งให้ทหารในพื้นที่ตามตะเก็บชายแดนที่สําคัญสุดๆนะครับก็มีการ นำล้อยางของรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเกง๋งรถปิกอัพรถสิบล้อรถพ่วงพวกนี้ก็นําส่งเข้าไปในพื้นที่เพื่อให้ทหารของฝ่ายเราเนี่ยได้นํายางรถยนต์นะครับไปสร้างบังเกอร์สร้างสิ่งกีดขวางนะครับเพื่อต่อสู้กับทหารของกัมพูชานะครับ พอเมื่อวานที่ผ่านมาฝ่ายทาหารของเราก็ได้มีการสั่งปิดด่านโดยเฉพาะในพื้นที่ทางสักแก้วแล้วก็ในพื้นที่ทางเขาดินเขาสารพีส่วนในพื้นที่ช่องอันม้านะครับของทัพภาคที่สองเขาก็ได้เขาเรียกว่า ปรับระเบียบนะครับปกติอาทิตย์หนึ่งก็จะมีการเข้าไปในพื้นที่ช่องอัานม้าเนี่ยสวันแต่ตอนนี้ก็มีปรับเปลี่ยนนะครับให้เหลือ1วันแล้วก็มีระยะเวลาที่ชัดเจนนะครับสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียดพอสมควร เรื่องกาลังไวยังไงนะครับทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยก็ได้เคลื่อนกําลังเข้ามาจํานวนมากนะครับมีการเปิดรับประชาชนคนของกัมพูชาตั้งแต่18ปีขึ้นไปนะครับก็มีการเรียกระดมพลนามาฝึกยุธทธวิธีทางทหารจากนั้นส่งเข้ามาประชิดติดูมแดนไทยส่วนทางฝั่งของฝ่ายไทยตามที่ผมได้เล่าให้พี่น้องได้ฟังว่ามันมีการเคลื่อนที่มันมีการเคลื่อนย้ายกําลังพลแล้วเสร็จตั้งแต่คืนวันที่31 พฤษภา,าคม2 5 6 8ที่ผ่านมานะครับขณะน,นี้ตามตะเข็บชายแดนของอีสานใต้นะครับก็คือบุรีรัมย์สุรินทร์สเรีกะตกแล้วก็อุบลราชธานีตอนนี้มีกำลังของฝ่ายไทยเนี่ยนะครับก็ตึงกำลังอยู่เพราะฉะนั้น นะครับก็ฝากให้พี่น้องประชาชนคนที่อาศัยอยู่ตามตะเข็บแนวชายแดนเนี่ยนะครับก็กินให้อิ่มนอนให้หลับไม่ต้องไปกังวลแต่อย่างใดนะครับแล้วผมก็เล่าพี่น้องได้ฟังบอกว่าสําหรับพี่น้องนะครับในพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยอย่าลืมนะครับขุดหลุมหลบภัยกว้าง1เมตรคูนหเมตรลึกประมาณสัก50เซน80เซนนะครับถามว่าขุดเอาไว้ทําไมเมื่อได้ยินเสียงปืนดังจากทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยก็ให้วิ่งลงไปที่หลุมแล้วท่านก็จะปลอดภัย ส่วนญาติพี่น้องลูกหลานหลินหลุนที่เป็นคนเท่าคนแก่คนชราเนี่ยนะครับทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเขาก็มีแผนซักซ้อมอพยพซึ่งในหลายพื้นที่ในขณะนี้นะครับก็มีการซักซ้อมเคลื่อนย้ายพี่น้องประชาชนที่เป็นคนเท่าคนแก่คนชราแล้วก็ลูกเด็กเล็กแดงโดยเฉพาะน้องน้องนูนหนูหน,หนักเรียนเนี่ยนะครับก็มีการฝึกอบพยพนะครับพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายหาก ทั้ง2ฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายไทยกับกัมพูชาเนี่ยปะทะกันนะครับเพราะฉะนั้นทางส่วนร,ราชการโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยผู้นําชุมชนไม่ว่าจ,จะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านประลัดอาเภอในอํเาเภอผู้ว่าร,ราชการในพื้นที่เนี่ยนะครับก็คงจะเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นอย่างดีนะครับก็ประมาณนี้ส่วนพ่อบ้านพ่อเรือนนะครับที่ไม่อยากจะอพยพเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่อุโมงหลุมโลภัย ในพื้นที่โรงเรียนในพื้นที่วัดหรือพื้นที่ที่ทางราชการจัดให้นะครับก็สามารถเข้าไปอยู่ในหลุมลบภัยที่ผมได้แจ้งให้เมื่อสักครู่นะครับก็คือขุดไปเถอะพี่น้อง1เมตรคูณ1เมตรลึกประมาณ80เซนประมาณนี้พี่น้องขุดไปเถอะได้ยินเสียงปืนใหญ่เนี่ยมันฟึ๊ฟึฟฟ,ฟมาเนี่ยถ้ามันเงียบอยู่เหนือศีรษะนั่นหมายความว่าลูกกระสุนปืนใหญ่ลูกนั้นมันก็จะตก ในรัศมีไม่เกิน3 0 0เมตรแต่ว่าถ้าได้ยินเสียงกึ่มกึ่มกึมนะครับเสียงแหวกอากาศของลูกกระสุนปืนใหญ่ดังมาเนี่ยฟิ้ตฟิๆตฟิเนี่ยนะครับก็คือถ้ามันเลยศีรษะไปแล้วเนี่ยแปลว่ามันตกไกลแต่ว่าถ้ามันมังเงยบอยู่เหนือศีรษะของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับก็ให้วิ่งลงหลุมลบภยัยนะครับผมมั่นใจเชื่อใจว่าทหารในพื้นที่เขาก็คงจะมีการซักซ้อม เคลื่อนย้ายพี่น้องประชาชนแล้วก็แนะนําว่าหากได้ยินเสียงปืนใหญ่เสียงปืนเล็กเสียงปืนกลเสียงรถถังหรือว่าเสียงเครื่องบินเนี่ยควรจะหลบหลีกแบบไหนยังไงนะครับทหารในพื้นที่เขาก็คงจะมีการซักซ้อมนะครับแล้วก็วันที่13มิถุนายน2568ที่จะถึงเนี่ยนะครับก็ฝากเชิญชวนพี่น้องอเครือข่ายทหารพันศึกทั่วประเทศเครือข่ายอาสาสมัครทหาทั่วประเทศนะครับ หากอยากจะร่วมแสดงพลังกับลุงนนแล้วก็นายกสมาคมทาหารผ่านศึกจังหวัดนครราชสีมาก,ก็คือจ่าปิดอาสาสมัครขันพลันเาาเกิดมงคลนะครับก็เชิญชวนให้พี่น้องไปพบกันที่กรมทาหารพลัน23ค่ายสิงดําอําเภอกันทลักจังหวัดศรีสะเกษ เราจะนําสิ่งของอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งพวกมามา่าปลากระป๋องน้ําดื่มนะครับก็จะไปมอบให้กําลังใจทหารของฝ่ายเรานะครับแล้วเราก็ไปร่วมกันแสดงพลังที่นั่นนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยเคยเป็นอดีตอาสาสมัครขันพานและก็เคยปฏิบัติภาร,รกิจในพื้นที่อีสานใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกดอุบลราชธานีเราเคยไปรบปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองมาแล้วเพราะฉะนั้น อ,อ,อยากเข็นพลังของพี่น้องฐานพันจุโจมไข่ปักธงชัยพี่น้องฐานพันศึกพี่น้องทหารกองประจำการอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยววันที่13มิถุนายน2568พบกันที่กรมทหารพลาน23่ามไข่สิงดําอำเภอกันทลักจังหวัดศรีสะเกดครับแล้วพบกัน